สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าว แล้วก็ลาบหมู แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ อร่อยอร่อย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินข้าวนะแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ลาบหมูชิมทีเดียวแล้วเลย
ถุงก็ทำ YouTube นี่กลุ่มว่าเขาลง เขาไปดู บ้าน ที่บ้านไทย เขามาไทยเห็นอยู่เลย บางถุง
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องอร่อยอร่อย นี่แกงไก่ แกงไก่หน่อไม้ดอง แกงกินตามขาบเลย เด้อจ้าอร่อยๆนำกันพี่น้องแซ่บๆมีลาบหมู แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองมีปลาทูมีพริกมีปลาส้ม แซ่บๆนำกันเด้อจ้า